จริงๆก็อยู่มาแบบเก้าปีแล้วอะเหมือนเราอยู่ใน safe zone นะคะ งั้นขอออกมาแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆดีกว่าค่ะ ทุกวันนี้ก็ยัง happy อยู่ค่ะ มีงานใหม่ๆเข้ามา ค่ะ ตั้งแต่เป็นนักแสดงอิสระเป็นไงบ้าง ดีค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงแบบว่าปรับตัวนิดนึง เพราะว่ามันก็เป็นเพิ่งช่วงแบบเดือนกว่าอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะ คือจริงๆตอนที่อยู่นาดาวค่ะ ทุกอย่างก็คือ happy มากๆ เพราะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยให้เราทำทุกอย่างได้ทุกช่องอยู่แล้ว แบบว่าไม่ได้จำกัดว่าเอ้ยเฉพาะงานนี้งานนี้แล้วเราก็มีโอกาสในการตัดสินใจร่วมกันกับพี่ๆทีมงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าจริงๆก็อยู่มาแบบเก้าปีแล้วอะอยู่ตั้งแต่อยู่มัธยมจนจนเรียนจบมาแล้วค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราโตมากๆแหละ แต่ว่าก็ยังไม่รู้จักตัวเองดีพอก็เลยบอกกับพี่ๆนาดาวว่าเออขอคำปรึกษาหน่อย สุดท้ายก็พูดคุยกันแล้วก็บอกว่า ฝนอยากออกมาแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้น อยากออกมาแบบค้นหาตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเหมือนเราอยู่ใน safe zone นะคะ คือทุกคนแบบดูแลดีมาก โอ้มากอะไรเงี้ย แล้วก็เออ มันมีหลายอย่างให้เรายังไม่ได้ทำ ทำไม่เป็น ยังต้องฝึกอีกมากมากๆเลย ก็งั้นขอออกมาแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆดีกว่าค่ะ คืออาจจะด้วยเหมือนสองปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้ทำงานอยู่แล้ว แล้วตอนนี้พอกลับมาปุ๊บมันก็มีงานที่หลากหลายขึ้น เพราะว่าเหมือนว่า production ต่างๆเขาก็อั้นกันมานานนะคะ ว่าอู้งานนู้นงานนี้โปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้เปิดไม่ได้ พอเปิดได้ปุ๊บเอองานมันก็เข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เวลาจะรับงานเนี่ยก็จะต้องขอดูบทก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเออบทนี้เหมาะกับเราไหม หรือว่าแบบเพื่อนๆร่วมงานเป็นใครบ้าง เราก็ดูแบบความเคมีอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยน่าตื่นเต้นเราก็รับ ก็ต้องละเอียดมากขึ้นค่ะ เพราะปกติพี่ๆก็คือแบบว่าดูแลละเอียดมาก ช่วยสแกนบทมาก่อน อ่านบีฟมาให้ แต่พอมารับเองปุ๊บ เราก็ต้องแบบเช็คเพื่อความมั่นใจก็คือต้องละเอียดขึ้น เพราะว่าไม่ได้แบบว่ามีคนคัดกรองมาให้ก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม ให้หนูไปทำอะไรนะคะ <laughs> ให้หนูไปร้องเพลงเหรอคะ ร้องได้นะ แต่ว่าฟังได้ไหมก่อน <laughs> ร้องได้ แต่ว่าถ้าพี่ทนฟังได้หนูก็จะร้องให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ <laughs> คือมันก็จะ character มันก็จะโตขึ้นด้วยเรื่องตัวเลขเอยอะไรเอยด้วยนะคะ เหมือนตัวเลขเอย <laughs> มันก็มีงานที่โตขึ้นเข้ามา แล้วก็รู้สึกเออเป็นโอกาสที่ดีที่เราแบบได้ปรับตัว ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน เพราะว่าคนก็จะชินว่าเรามีภาพลักษณ์ประมาณนี้ตลอดเวลาหลายๆปีที่ผ่านมา พอมันต้องก้าวกระโดดอะไรเงี้ย ก็จะยังมีคนที่แบบว่ายังไม่เข้าใจหรือยังไม่อิน ซึ่งนั่นก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องแบบทำให้เขาเชื่อให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องตั้งสติเวลาทำงานว่ารอเรือรอลิงพูดช้าๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราทำงานเราก็จะติดภาษาวัยรุ่น มีคำสร้อย มีคำแสลง ซึ่งพอแบบบทเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจริงจังเป็นทางการ หรือบางทีต้องเข้ากับพี่ๆรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย เราก็ต้องตั้งสติจูนก่อนทำงานว่าโอเคมันหนึ่งสองสามสี่เราควรจะทำอะไร อย่าแบบ อย่าเอาคำที่เราใช้ประจำไปใช้ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแต่ทักว่าอย่าอ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเข้ากล้องแล้วมันก็จะแบบขยายตัวพี่พี่ทีมงานก็จะบอกว่า โควิดเนี่ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าบอกไม่อ้วนขึ้นค่ะปลอดภัยหายห่วงถือว่าเป็นคำชมแล้วกันค่ะว่าเออยังดูเด็กอยู่ เดี๋ยวดูแก่ขึ้นก็ค่อยรับงานแก่ขึ้นก็ได้ <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังแฮปปี้อยู่ค่ะมีงานใหม่ๆเข้ามาอย่างวันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแต่ว่ายังไม่แถลงข่าวอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้ดูก็คงตื่นเต้นกันค่ะก็มีบ้างอะไรบ้าง <laughs> เรื่องความรักก็มีบ้างอะไรบ้างค่ะคุยคุยกันอยู่เหรอก็ประมาณนึงอ่ะแบบ รู้จักกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะเสิร์ชไม่เจอหรอกไม่มีอะไรเลยในนั้น ไม่ไม่ได้แบบเปิดเผยอะไรค่ะใช่ไม่มีรูปหรือไม่เจอแล้ว <laughs> เปลี่ยนไปไหมเหรอคือเราก็เป็นเราเหมือนเดิมค่ะเราก็มีความรู้สึกมีโมเมนต์ที่เราชอบเราก็เหมือนไม่ว่าจะมีเขาเรียกไงคะเวลาเรามีคนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปนั่งเทียบกันว่าครั้งนู้นเป็นยังไงครั้งนี้เป็นยังไงคือเรารู้สึกแฮปปี้เราก็แฮปปี้นอกวงการเออหนูไม่เคยคบคนในวงการเลยหรือต้องลองเอ้ยได้เหรอ <laughs> ยังอะยังไม่ได้มีแผนว่าแบบอุ๊ยจะแบบเปิดเผยหรือจะไม่เปิดเผยคือรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าเฮ้ยเราจะปิดนะหรือแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดคือมันแล้วแต่ feel อะค่ะแบบว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้ที่อยากจะ ให้ให้ทุกคนรับรู้เราก็อาจจะแบบเออมีอะไรให้ดูกันแต่วันนี้เราก็ยังไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรไว้ไม่น่าเจอนะน่าจะยาก <laughs> ค่ะไม่ไม่ค่ะแบบว่าไม่ได้ทำงานในวงการอยู่แล้วด้วยก็ มีมนุษย์หลายร้อยล้านคนถ้าทางจะ search กันเหนื่อยเลยละค่ะเพื่อนของเพื่อนค่ะใกล้ๆใกล้ๆมีคำใบ้ให้นะแค่ใกล้ๆใกล้ๆบอกชื่อย่อไม่ได้ <laughs> คือปกติเวลาหนูจะแบบคุยกับใครอะคือต้องรู้จักกันก่อนจะไม่ชอบให้คนแบบเดินเข้ามาจีบหรือแบบ ไม่รู้จักกันเลยแล้วมาจีบอะไรเงี้ยก็จะไม่คุยมันก็เลยรู้อยู่แล้วว่าเออใครเป็นยังไงแล้วมันค่อยแบบว่าเพิ่มเลเวลกันไปเฮ้ยจริงๆไม่ได้ชอบหนุ่มตี๋นะหน้าตาดีก็โอเคหมดแหละ <laughs> เพราะว่ามันไม่ไม่เหมือนกันเลยไม่ได้ไม่ได้มีสเปคว่าต้องตี๋ต้องอะไรยังไงก็คือ ได้หมด
ตอนนี้ก็ happy แล้ว
ดีค่ะแฮปปี้ค่ะ